สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับเราจะมาเรียนนะครับ คณิตศาสตร์เรื่องการบวกเนาะการบวกเลขนะครับอ่าทีนี้ นะครับการบวกคืออะไรนะครับ การ บวกนะครับ การบวกการบวกก็คือการ รวมนะครับการรวมจำนวนนะครับอ่าเช่นมีดาวนะครับมีดาวอยู่ตรงนี้ สามดวงนะครับมีดาวอยู่ในวงกลมนี้สามดวงนะครับอ่า แล้วก็อีกวงกลมหนึ่ง มีดาวสองดวงนะครับหนึ่ง สองนะครับการบวกนะครับสัญลักษณ์ก็จะเป็นเครื่องหมายนี้ครับอ่าเครื่องหมายบวกเนาะเครื่องหมายนี่คือเครื่องหมายบวกนะครับ อ่านี่คือเครื่องหมายบวกนะ ทีนี้ นะครับการบวกก็คือการเอาจำนวน นะครับใดๆก็ตามแต่เนี่ยนะครับที่มีโจทย์ออกมา มารวมกันนะครับการรวมกันนั่นเองนะครับเช่น จากตัวอย่างเนาะครูมีวงกลมที่หนึ่งนะครับมีดาวอยู่จำนวนจำนวนทั้งหมดสามดวงนะครับ วงกลมที่สองมีดาวอยู่จำนวนทั้งหมดสองดวงนะครับการบวกก็คือการเอาทั้งสองอันเนี่ยมารวมกันนะครับมารวมกันอ่ะทีนี้การรวมกันก็คือการทำให้มันอยู่ในวงกลมวงเดียวกันนั่นเองนะครับอืม พอมันอยู่ในวงกลมเดียวกันแล้วนะครับลองดูซิว่า มันจะมีทั้งหมดกี่ดาวกันนะครับอ่ะจากวงกลมที่หนึ่งนะครับมีอยู่ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สามดาวนะครับมีทั้งหมดสาม นะครับอันนี้คือของวงกลมที่หนึ่งนะ ต่อไปวงกลมที่สองมีดาวทั้งหมดสองดวงก็คือหนึ่ง สองนะครับอ่าอันนี้มีทั้งหมดสองดวง นะครับแล้วก็เครื่องหมายนะเราเอาเครื่องหมายมาใส่ตรงกลางนะครับอย่างนี้ฟืบ อ่าเป็นเครื่องหมายบวก นะครับ อ่าเครื่องหมายบวกนะครับก็เป็นการรวมกันระหว่างดวงดาวทั้งหมดเลยนะครับที่อยู่ในวงกลมเล็กๆสองอันเนี่ยนะครับเอามารวมกันทั้งหมดเนาะมารวมกันทั้งหมดอ่ะทีนี้ เวลาเรานับรวมนะครับเรานับรวมก็จะได้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่และห้านะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ ห้านั่นเองนะครับเป็นไง ยากไหมไม่ยากนะครับโอเค